Hi everyone, welcome to ครูศิริรัตน์ class ค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษของครูศิริรัตน์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะได้มาเรียนรู้ในส่วนของ Present Simple Tense ที่อยู่ในรูปของ question form ค่ะ หรือในรูปของประโยคคำถามนั่นเองนะคะ โครงสร้างประโยคนะคะ structures ประโยคคำถามนะคะ interrogative sentence หรือเรียกง่ายๆ สั้นๆว่า question form นะคะ โครงสร้างประโยคนะคะ เราก็จะใช้ verb to do do does นะคะ เข้ามาในการขึ้นต้นประโยค ตามด้วยประธานกริยาช่องหนึ่งแล้วก็กรรม แล้วก็อย่าลืมเครื่องหมายคำถามด้านท้ายประโยคด้วยนะคะ ข้อสังเกตนะคะก็คือเราจะใช้ do กับประธานที่เป็นพหูพจน์ I แล้วก็ you ด้วยนะคะ แล้วเราก็จะใช้ does กับประธานที่เป็นเอกพจน์ ซึ่งเมื่อเราเปลี่ยนประโยคนะคะ เป็นประโยคคำถามแล้วนะคะ หลังการใช้ does เราก็ใช้กริยารูปเดิมค่ะ ไม่ต้องมี s หรือ es นะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคก่อนนะคะ ประโยคบอกเล่าที่คุณครูให้ในวันนี้นะคะ ก็คือ he play basketball every Saturday. He play basketball every Saturday. เขาเล่นบาสเกตบอลทุกๆวันเสาร์นะคะ ในประโยคบอกเล่าประธานเป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นกริยาก็ต้องเป็นกริยาช่องหนึ่งเติม s ด้วยนะคะ เรามาเปลี่ยนประโยคนี้ให้เป็นประโยคคำถามกันนะคะ ประโยคคำถามก็จะได้ว่า Does he play basketball every Saturday? Does he play basketball every Saturday? He เป็นประโยคคำถามนะคะที่เป็นขึ้นต้นเป็นประธานที่เป็นประธานเอกพจน์ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ does ในการขึ้นต้นแล้วอย่าลืมเปลี่ยน จากพิมพ์ใหญ่ให้เป็นอักษรพิมพ์เล็กด้วยนะคะ ส่วนกริยา play นะคะ เมื่อเราเปลี่ยนจากประโยคบอกเล่าที่เติม s ให้มาเป็นประโยคคำถามแล้ว ให้ตัด s ออกเลยนะคะ แล้วก็เติม question mark ที่ท้ายประโยคค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ They play basketball every Saturday. เขาเล่นบาสเกตบอลทุกๆวันเสาร์ ประธานเป็น they เป็นพหูพจน์ กริยา play ในประโยคบอกเล่าก็ไม่ต้องเติม s หรือ es นะคะ เมื่อต้องเปลี่ยนประโยคนี้ให้เป็นประโยคคำถามก็จะได้แบบนี้ค่ะ Do they play basketball every Saturday? ประธานเป็น they กริยาช่วยที่ใช้ก็ใช้ do นะคะ Do they play เป็นกริยาเหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องเติม s หรือ es แล้วก็เติม question mark ด้านหลัง ด้านท้ายประโยคนะคะ Do they play basketball every Saturday? เป็นประโยคคำถามค่ะ พวกเขาเล่นบาสเกตบอลทุกๆวันเสาร์หรือเปล่า ตัวอย่างต่อไปค่ะ ประโยคบอกเล่าที่คุณครูให้นะคะ I write a letter to my sister every night. ฉันเขียนจดหมายถึงพี่สาวของฉันในทุกๆคืน ประธานเป็น I กริยาก็เลยไม่ต้องเติม s หรือ es นะคะ มาเปลี่ยนประโยคให้เป็นประโยคคำถาม ก็จะได้แบบนี้ค่ะ Do you write a letter to your sister every night? ประธานเป็น I ในประโยคบอกเล่าแต่เวลาตั้งคำถามเราใช้ประธานเปลี่ยนให้เป็น you นะคะ แล้วก็ใช้ verb to do นะคะมาช่วยเนื่องจากว่า you นะคะต้องใช้กับ verb to do ตัวที่เป็น do เท่านั้นค่ะ กริยา write ก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ต้องเติม s ไม่ต้องเติม es แล้วก็อย่าลืมเครื่องหมาย question mark ด้านหลังด้วยนะคะ Do you write a letter to your sister every night? คุณได้เขียนจดหมายถึงพี่สาวของคุณทุกคืนหรือเปล่า ตัวอย่างต่อไปค่ะ My son live in New York. My son นะคะเป็นประธาน My son live in New York เป็นประธานที่เป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้น live ก็ต้องเติม s นะคะ มาเปลี่ยนประโยคให้เป็นประโยคคำถามกันค่ะ ก็จะได้ว่า Does your son live in New York? Does your son live in New York? ลูกชายของคุณอาศัยอยู่ในเมืองนิวยอร์กหรือเปล่า จากประธานที่เป็น my son ลูกชายของฉันเมื่อตั้งคำถามเราก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะคะ ให้เป็น your son กริยา live ก็ต้องเปลี่ยนโดยการตัด s ออกนะคะ แล้วก็ใช้กับ does นะคะ เนื่องจาก your son เป็นเอกพจน์ค่ะ เราก็จะได้ว่า Does your son live in New York? Does your son live in New York? เป็นประโยคคำถามค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การเปลี่ยนประโยคให้เป็นประโยคคำถามค่ะ แล้วอย่าลืมติดตามคุณครูศิริรัตน์ได้ในเพจของ Facebook นะคะ ชื่อว่าห้องเรียนครูศิริรัตน์หรือจะแอดไลน์ไปที่ ไลน์ ไอ ดี หรือสามารถเข้าเยี่ยมชมคลิปอื่นๆได้ทางเว็บไซต์ของครูศิริรัตน์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Thank you very much แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ